ลิซ่า BLACKPINK ไลฟ์สดคนเดียวครั้งแรกเปิดใจครบรอบ เจ็ด ปีฝากข้อความถึงแฟนๆชาวไทยกำลังใจดี เพราะเห็นป้ายภาษาไทยทุกประเทศ เรียกได้ว่าเป็นไอดอลสาวชาวไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนกลายเป็นศิลปินระดับโลกที่ผู้คนยอมรับในความสามารถที่ล้นเหลือสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสามโนบาล ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นวันสำคัญครบรอบการเดบิวต์ครบ เจ็ด ปีวง BLACKPINK ของสี่สาวจีซู โรเซ่ เจนนี่และลิซ่า นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นสี่สาว BLACKPINK เดบิวต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนปัจจุบันที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันครบรอบ เจ็ด ปีนั้นยังตรงกับวันหมดสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment ที่หลายคนติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องว่าทั้งสี่สาวจะต่อสัญญากับค่ายเดิมหรือไม่ ล่าสุดลิซ่า BLACKPINK ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับเหล่าบลิงบลิงแฟนคลับของ BLACKPINK โดยมีช่วงตอนหนึ่งลิซ่าได้พูดภาษาไทยกับเหล่าบลิงชาวไทยว่า ที่เปิดไลฟ์วันนี้อยากจะมาฉลอง เจ็ด ปี BLACKPINK จึงอยากจะมาคุยกับบลิงสักหน่อย เพราะว่าหนูไม่เคยไลฟ์คุยกับบลิงคนเดียวเลย มันเขินหนูไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ไม่เคยมีโอกาสได้เปิดคนเดียวเลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับโรเซ่หรือพี่จีซูตลอด แต่ว่าวันนี้ถือโอกาส ครบรอบ เจ็ด ปี BLACKPINK ก็เลยลองหน่อยก็ได้ ขอบคุณที่บลิงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจตลอดช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยคือ ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามก็จะมีป้ายภาษาไทยอยู่ทุกประเทศหนูรู้สึกว่าพอเห็นก็ชื่นใจ โดยลิซ่า BLACKPINK ยังบอกอีกด้วยว่าคือดีใจอยู่แล้วที่ได้จอบบลิงทุกๆประเทศ แต่บางทีตอนอยู่บนเวที Energy เรายังไม่มา แต่พอเห็นป้ายภาษาไทยทุกประเทศก็ฮึดสู้และไม่ว่าจะไปประเทศไทยบลิงทุกประเทศจะ enjoy มากๆ